ไม่นาย
ลังนึงได้กี่กิโลคะแม่
นี่ทำไมอยู่นี่ไง
ประมาณ20 โล
นี่ไงหัวหน้านี่
ลังละ20 โลโลละ100
โอ้ดูมันขี่กันแบบ
ไหน
ตัวบนตัวล่างก็อยู่ในนี้เลย
นี่ยังเก็บยังไม่หมด ต้องล้างให้สะอาด
นี่ก่อนจะนี้เราให้เขากินอะไรก่อนไหม
โอ้ต้องทำไม่นาย
อ๋อนี่แผนกจับอย่างเดียวทำไมสีมันไม่เหมือนกัน
อันนี้ชุดที่ดำ
แบบว่าปรับปรุงคุณภาพแบบว่าบางทีความรู้ สิ่งที่เราทำอาจจะไม่ดีพอทีนี้เราก็มีความรู้จากใหม่ๆจากที่อื่นมาเราก็จะมาปรับปรุงโดยอาจจะแบบว่าขยายระยะเวลาแทนที่เราจะดูทั้งวันแล้วก็กลับดูเป็นเวลาอะไรเงี้ยเราก็จะมาซ่อมแซมที่ใส่อาหารตอนแรกเราจะซื้อประจำทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นนี้เราก็
เป็นพลาสติก
ไม่ต้องซื้อบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวนี้เป็นสแตนเลสแพงหน่อยแต่นานอยู่ได้ยาวเลย
ค่ะมันจะได้ ราคายายืดยาวกว่าที่เรา
ซื้อได้ทีละเยอะๆไม่ต้องซื้อปลีกย่อย
ค่ะใช่
เราซื้อเป็นสังกะสีมาเลยนะแล้วเราก็มาตีเอาทำเอาเนี่ยแต่
ราคาจะสูง
ค่ะ
ทีนี้มันก็ไม่พังแหละไอ้อย่างนี้รุ่นของรุ่นก็พังหมดแล้วนี่เริ่มปรับปรุงและรังดั้งเดิมแกมันเป็นรังใหญ่นี่ต่อไปก็จะขยายเอาขยับ
เรามาดัดแปลง ใช่
พลังมันผุเนาะเราก็ให้แกลดปริมาณเราก็จะได้สั่งได้เยอะขึ้น ตรงนู้นก็ สมาชิกก็กำลังทำโรงเรือนเพิ่ม สามารถไปหยิบยืมกันมาได้เนาะส่ง5 โลนึง10 โลแต่พูดถึงว่า บางคนเนาะเขาดูแลมันก็ไม่เหมือนของเราเนาะมัน
แต่ส่วนมากลูกค้าจะโทรมาที่นี่เยอะเพราะว่าเราซ่อมแต่จะขยายได้
เก็บเล็กเก็บน้อยคัดตัวดีส่งเขาอย่างเงี้ยคือมันจะคุณภาพ
เครื่องมือค่ะ
ไม่ได้ใช้แรงงานไทยก็มันไม่ได้จับทุกวันอยู่แล้วไง
อันนี้กลุ่มหมอกไหนนะคะ
กลุ่มนี่แหละกลุ่ม จะถึงก็แบบส่งหมดแล้วเนี่ยรอบที่ส่งมาส่งมาอีกสองสาม
รอบก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่เก็บกลุ่มหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ แน่นมากเลย แน่นอันนี้แน่น20 กว่าขึ้นอัพแน่นอน แต่ต้องให้ดูให้หมดก่อน
อ่ะก็ประหยัดเนาะ
ใบมันสำปะหลัง ใบดอกรัก
แล้วก็ลำ
ลำอ่อนหัวหารผสมเล็กน้อย
ไม่เปลืองใช่ไหมเรื่องอาหารไม่เปลือง
เปลือง เหมือนกัน
มันก็เปลืองค่ะแต่
แต่มันก็
ถ้ามัน ขนาดนี้มันก็ บวกกับผักด้วยมันก็ไม่ค่อย
อันนี้ก็เหมือนกันหัวหน้านี่
อืมมันไม่ได้กินเหมือนหมูอ่ะหมูมันเปลืองกว่าเลี้ยงจิ้งหรีดมันไม่เปลืองเท่าไหร่
ถังหนึ่งก็ประมาณกระสอบเดียวเองถ้าเฉลี่ยไปแล้วนะพี่
อืมก็แมงอ่ะแมงกินอะไรเปลืองที่ไหน
แต่มันมีรำอ่อนผสมไง
แต่ถ้าเราเลี้ยงหมูอ่ะมันจะ
โอ้หมูเนี่ยหัวอาหาร 500 วันเดียวเลยนะหัวหน้า
หัวอาหารเยอะคิดว่าจิ้งหรีดนี่จะไปดีมากเลยนะ
ไปดีค่ะแต่ว่าความถนัดของเขาเนาะ แต่ทุกคนก็คือ
เราเคยเลี้ยงมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่เคยเพิ่งจะมา
อันเราเลี้ยงได้กี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่กู้เงินมายังไม่ถึงปีใช่ไหม
กู้ก็คือลงเลยแต่เรามีโรงเรือนคือกู้มาเงินคือเราเอาเงินของเราทำโรงเรือนไว้เรียบร้อยแล้วเรากู้มาได้แค่นี้นะเพราะว่าโรงเรือนนะหมดไปหลายหมื่นอยู่
ก็ อื ม อืม
โดยที่มีการสนับสนุนจากพี่สาวเนาะ คือโรงเรือนมันจะไม่ได้กู้น้องเมย์มาคือเพิ่มมันมีรังอยู่แล้วเนาะ2-3 รังแต่พี่ก็คือจะลงช่องอีกคือกู้เงินน้องเมย์มาก็ลง
อืม อ๋อ
แล้วก็หนึ่งที่ทยอยหัวอาหาร ก็กู้จากน้องเมย์นั่นแหละ น้องเมย์เนาะพี่จะขอกู้เนาะเนี่ยก็คือ
อืม
แล้วก็คือไปไหนไม่ได้ไงเฝ้าคนแก่คนคือเป็นอย่างนั้นเลย
อื ม
ก็จะไปทำงานที่ร้านบ้างอะไรอย่างนี้แต่ต้องดูแลคนแก่เราต้องอยู่บ้านคือไปไหนไม่ได้
คือมันเป็นอาชีพที่เหมาะสม
มัน
กับการอยู่บ้าน
เราไม่มีทางไปนี่ก็ไปเลี้ยงคนแก่เงินเดือนดีมากจะต้องกลับมาเลี้ยงคนแก่ที่บ้านไงมันก็ใบชายาเนาะเนี่ยช่วงนี้เราจะให้กินได้ในใบชายาโตกว่านี้คือที่บ้านบอกว่าให้ไปหัดที่บ้าน
อืม นี้ก็กินใบชายาเขาก็เลี้ยงกันเยอะแยะเนาะ
ค่ะ นี่ใบชายาใบชายาคนก็กินได้
อันนี้รุ่นเล็กหมายถึงว่ารอให้มันใหญ่กว่านี้หรือว่าจะขายรุ่นแค่นี้
มันกี่วันแล้ว 2 อาทิตย์อ๋อยัง
ไม่ค่ะมันก็ต้องใส่ปีก
อันนี้มันเพิ่มไหนคะโอ้นี่รังนี้รังนี้นี่รังนี้ค่ะ
แต่รุ่นนี้กำลังเริ่มกิน
แต่มันเยอะมาก
แต่รังนี้ดูเหมือนก็จะเยอะกว่ารังนู้นมากเลยนะ
เมื่อรังนู้นก็เก็บใส่โอ่งแล้วไง
อ๋อ
อยู่ในโอ่งเต็มแน่นโอ่งเลยนะ ในโอ่งอะแน่นเลยในโอ่งในกระมังอะแน่นเลย
ตามรัง เรียงตามรัง